ในเกมนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่เกินคาดนะครับในเกมที่เราแพ้เกาหลีใต้ ไปด้วยความแตกต่างของผู้เล่น ทั้งซนฮึงมิน ลีคังอิน หรือแม้กระทั่งกองหลังจากบาเยิร์นมิวนิกก็คือคิมมินแจนะครับ ซึ่งแสดงความ world class ให้เห็นในหลายๆจุดนะครับในทั้งการแทงทะลุช่องของลีคังอิน ทางด้านฝั่งขวา ความคล่องตัวความสามารถเฉพาะตัวของซนฮึงมิน หรือความแข็งแกร่งของปราการหลังอย่างคิมมินแจในนัดนี้ ก็ถือว่า เก็บแนวรุกของทีมชาติไทยได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับผม ก็จะ เห็นนักเตะไทยที่โดดเด่น กว่าคนอื่นเลยก็จะมีทางด้านของแบ็คขวา นิโคลัสมิเคลสันนะครับที่สามารถโชว์ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนะครับ แต่ก็เล่นฝั่งขวาได้อยู่แค่ ยี่สิบ กว่านาทีด้วยอาการบาดเจ็บของ ธีราทรบุญมาทันนะครับที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็ต้องโยกมาเล่นทางฝั่งซ้ายแทนเลย ไม่ได้เห็นอะไรจากเขามากในเกมรุกทางด้านฝั่งขวาเหมือนนัดแรกนะครับ จบเกมไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามนะครับที่เกาหลีใต้บุกมา ชนะทีมชาติไทยในถึงรังเหย้าของบ้านตัวเองนะครับ แต่ฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกนี้ก็ยังไม่จบนะครับย้อนกลับไปในวันที่เราแพ้ทีมชาติจีน เราแทบจะหมดความหวังที่จะเข้ารอบต่อไป เพราะว่า มองตามเกมจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้หวังคะแนนจากเกมที่เราพบกับเกาหลีใต้เลยแม้แต่คะแนนเดียว แต่เราก็สามารถเก็บมาได้หนึ่งคะแนนแล้วแถมทีมชาติจีนนั้น ยังไปเสมอสิงคโปร์ มาที่สองประตูต่อสองนะครับก็ถือว่ายังเป็นผลงานที่ เข้าข้าง ทีมชาติไทยไปได้อยู่นะครับ ซึ่งสองเกมที่เหลือนั้นก็ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนที่ ประเทศจีนนะครับ แล้วก็อีกเกมในบ้านนัดสุดท้ายที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งถ้าเราสามารถเก็บ สองนัดนี้ ได้แบบยูมัด ก็จะการันตีในการเล่นรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายต่อไปแล้วก็จะเป็นการลุ้น ไปฟุตบอลโลกแบบยาวๆนะครับก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ ทีมชาติไทย ลุ้นกันต่อไปนะครับผม